ปลาราดพริกสามรส ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป เพื่อทอดปลา น้ำมันร้อน เราก็จะนำปลาลงไปทอด ทอดให้ปลาเหลืองทั้งสองด้าน ปลาเหลืองได้ที่เราก็จะตักขึ้นมาพักเอาไว้ เสร็จแล้วเราจะมาทำน้ำราดปลากัน นำพริกกับกระเทียม ลงไปผัดให้หอม พริกหอมได้ที่เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป ตามด้วยน้ำมะขาม น้ำปลา เคี่ยวให้เหนียวได้ที่ ชิมรสชาติตามที่เราชอบ เป็นอันเรียบร้อย ปลาราดพริกสามรส